นี่ดอกอะไรเนาะ อันนี้คือต้นอ่อนของราบาบ้าที่เขาขายนะ มันไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่เนาะพี่น้องต้นน้อย อ๋อ 49 โครน ดอกเฟื่องฟ้าก็มีขายพี่น้อง คิดถึงบ้านเรานะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้าหลังจากที่มนไปส่งเด็กน้อยแล้ว แล้วก็แวะไปร้านเรมาทูซึนนิดนึงเนาะ ของที่ได้มามื้อนี้ก็ได้ไก่บดลดราคามาพี่น้อง ไปจอบตอนเช้าๆก็สิได้ลดราคาอยู่ ปกติแล้วเขาขาย 27 โครนนะ แต่ลดเหลือ 20 โครนก็ลดเหลือหลายบาทอยู่เด้พี่น้อง มันเลยได้มา 4 แพ็ค สิมาเฮ็ดลูกชิ้นไก่แล้วก็มื้อนี้เมนูของพวกเฮาก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่นะจ๊ะ ลูกชิ้นไก่ทำเอง มันสิมาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ลูกชิ้นกับสูตรเก่าสูตรเดิมพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆมื้อนี้แต่คิดว่าสิปั้นเป็นลูกเล็กๆ ให้ฟ้ายาได้กินง่ายๆนะ ปกติมันก็สิปั้นประมาณที่แบบว่าพอดีน่ะนะถ้ามาแต่มื้อนี้สิมาพยายามเฮ็ดให้มันลูกน้อยๆเพื่อที่ฟ้ายาสิได้กินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะซื้อร้อยประมาณ500กรัมนะแต่พอดี500กรัมเขาเจ้าบ่ลดราคา ลดเฉพาะอันที่เป็น 400 กรัม ผงฟู ใส่ประมาณครึ่งช้อนก่อนเด้อ แป้งมันฝรั่ง อันนี้คือแป้งมันฝรั่งบดจะซื้อจากร้านค้าเดนมาร์กถูกกว่าที่ซื้อแป้งจากไทยนะ สามารถนำมาใช้ด้วยกันได้ นี่ซีอิ๊วขาวสูตรเห็ดหอม ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะใส่ไปเลย น้ำตาล 1 ผงกระเทียมยิ่งดีนะพี่น้องจะได้กลิ่น แต่สำหรับแม่ไม่ได้ซื้อแม่ก็ทำอย่างนี้แหละ พอเราเสร็จแล้วก็สิมาปั้นกันเลยจ้าพี่น้อง สิปั้นลูกน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เอามือน้อยสุดๆ ไปอ่ะ ลูกชิ้นน้อย วันนี้ปั้นแบบลูกน้อยแล้วพี่น้อง ได้อยู่ โอเค โอเค นี่เป็นไงล่ะพี่น้อง ลูกชิ้นจิ๋ว ขนาดเอาใจสาวๆ มันสิพอดีคำเลยพี่น้อง โอ้ย โอเค เสร็จแล้วจ้า ลูกชิ้นจิ๋วของพวกเรา เนี่ยดีไหม ดีไหม ลูกชิ้นจิ๋วดีไหม ฟ้าอยากกินลูกชิ้นจิ๋ว ดีไหม อร่อยไหมลูก
Det smager.
มันเล็ก ลูกชิ้นจิ๋ว เดี๋ยว
Om natten, så har jeg klippet, så vågner jeg igen, og så prøver jeg at gøre på det, og så blødt det lidt, og så tørrer det igen.
อันนี้ไปหาดอกเมกะปูเด้อ
Der!
โอ้ เอาไปเก็บไปทำแจกันไหมลูก เออ เก็บมาดู แล้วไปใส่แจกันนะลูกนะ
En stor
อ่ะ มาลูก
Har en mælkebøtte en rødder? Har det ned under jorden.
เนี่ย อันนี้พูดสิคะ ดอกไม้ สีเหลือง อันนี้ดอกมันสีอะไร สีเหลืองหรือสีแดง
สีเหลือง
สีเหลือง โอเค
Nej, สีส้ม
ไม่ใช่สีส้มลูก สีเหลืองถูกแล้ว
โอเค
สีเหลืองถูกแล้วเนี่ย
Og der her. Jeg får jeg skal plukke, fordi den skal være lang.
Sådan, så. Ja, lige meget de korte, så kan vi samle de korte.
Må jeg se, må jeg se?
Ej, den her. Så.
โอเค อันนี้มันคืออะไรนะแม่ไม่รู้จัก
Ej, mor.
แม่ไม่รู้จัก มีดอกนึงเอามาเอามา
Fordi man kan ikke se den. Ej, jeg plukker den her. Så. Ikke.
ประตูด้วยนะเดี๋ยวแมวเข้าไปกินลูกชิ้นนะแอนย่า husk at lukke døren นะลูก ผักชีมันกำลังงามเลยพี่น้อง น้องเบิ่งผักชีมันกำลังงามเลยพี่น้อง ดู เอตำแย
Det er min blom.
เอาใส่ลูกเอาใส่เราไปใส่ใจกัน
Den er den store. Det skal også.
เก็บมาเลยใส่ตะกร้า
Den er også stor, den er stor, den er stor, synes jeg. Jeg plukker den. Hvad er den?
พี่ยามไปเข้าห้องน้ำ
Den er stor. Den er lang. Den er Den er også lang.
ไหนดูซิดูซิ
Den er baby.
ไหนดูซิลูก
Nej, den er stor.
แม่ดูซิ
Den her er stor.
โอเค
Den her er stor. Den her er stor. Den er den her lang.
เก็บเป็นอยู่พี่น้องหูจักเด็ดอยู่หูจักเด็ดอยู่บ่เอาสันบ่ยาวเกินไป นี่ดอกหนึ่งเห็นไหมนี่ นี่นี่อันนี้จะเอาไปใส่แจกันใช่ไหมคะ
Den er også stor.
ได้อะไรมา ดอกไม้เหรอ นี่เราจะไปกินกับก๋วยเตี๋ยว แค่ นี้ก็พอมั้งเนี่ย
Se det her, se det.
เอากำเดียวกับพ่อพี่น้อง
Se det her.
โอเค กำนี้ก็พอ
Det kan jeg ikke på grund du er så hurtig.
อันนี้มีดอกด้วยนะ อันนี้มีดอกหอมด้วยนะพี่น้อง ดอกหอมเล็ก โอเค
Jeg kan ikke.
ใช่ไหมก็คืออะไร
Her.
หนูเจออะไร มันคืออะไรนี่
Med farverne.
ดอกอะไร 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 ดอกไม้
ดอกไม้ Hold.
ย่าเก็บดอกไม้ก่อน ห่าวมาเลยเนี่ยห่าวมาเลย ระวังมันบาดมือด้วยลูกย่าผัดโฟ
Der det her. Der er det der.
อย่าห่าวมันได้ลูกพอแล้วมั้ง
Der er det der.
Lad mig bare sidste gang her.
ปาดห่าว <laughs> ไม่ได้
<laughs>
เก็บทีละดอกสอง
Det kommer. Er det okay, der også kommer lidt græs?
ดอกนะพี่น้องนะดึงขึ้นทีละกำเลยโอเคมา
Er det også okay?
มาออกมาได้บ่น่ะ
Jeg kan godt.
ป่ะมา เบิ้งถ่ายอย่าง เร็วๆมาเนี่ยมา <laughs> สายอะทำไมเดินไวอย่างนี้ ไม่รอแม่เหรอลูก นั่น แลน แลน นั่นไงเห็นไหมนี่ดอกสีเหลืองๆเนี่ยลูกเก็บเลย ใครอะ มาเอาดอกนี้ โดนอะไร ระวังนะลูกนะ ระวังนะลูกนะ
Den der kan stikke.
เนี่ย เนาะโอเค อันนี้เหรอลูก เมื่อกี้โดนมือไปโดนหนามอันนี้ สวยจังเลย
Jeg skal have mange, fordi der er tyk i vase.
มาแค่นี้
Hvad er stor? Hvad er stor?
โอเค
Hvad er stor?
Den der. Okay. Ja. Put du den i. Du må godt smide det, hvis den er for båret.
อืม
Den er lidt. Tager jeg den af. Putter det der, sådan der. Hvad er det så i det?
อืม อืม อ๋อ นี่พี่น้องจังแม่นผักเสี้ยน มื้อนั้นไอ้ที่มนเห็นอยู่ในสวนน่ะบ่แม่นอีหลีแหละพี่น้อง แฟนคลับเพิ่นบอกว่าแม่นบ่ล่ะที่มันคือเป็นขนๆว่าซั่น แต่อันนี้จริงๆแล้วไม่เป็นขนเลยเห็นไหมนี่แหละผักเสี้ยน ผักเสี้ยนพี่น้อง ดอกก็คือผักเสี้ยนเนาะ นี่ล่ะ พืชตระกูลผักเสี้ยนก็มาเกิดอยู่ต่างประเทศเขาเจ้าก็มีคือกันเนาะ คนไทยเฮาก็รู้จัก สรรหาเอาไปเฮ็ดกินพี่น้อง ฮะ
Der her.
โอ้เจออีกแล้วเหรอปะปะปะถ้างั้นเราก็กลับบ้านกันไปใส่ แจกัน
Den her store.
โอ้ยอันนี้สวยจังเลยหนูเก็บได้สวยจังอันนี้บ้านเข้าเจ้าพี่น้องบ่ไปเก็บของเพิ่นเนาะถึงเพิ่นสิบ่อยู่บ้านเฮาก็บ่ไปเก็บของเพิ่นดอกลูกอันนี้เราเข้าไปเก็บในป่านี่จ้าพี่น้องอันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ม่วนเฮ็ดแล้วเนาะเดี๋ยวพอไก่มันเย็นเดี๋ยวม่วนจะนำเนื้อไก่ออกมาฉีกเป็นชิ้นๆพี่น้อง
Men
Nej. Jo, ikke nu. Først når man får suppe.
Okay.
Ej.
เป็นดีดีนะเดี๋ยวเสร็จแล้วจ้าชิ้นของพวกเราอ๋อก๋วยเตี๋ยว
Og jeg hikker hele tiden, når jeg får noget at drikke.
อ๋อ ใส่อันย่าลูกชิ้นกี่อัน
Hvad?
ลูกชิ้นกี่อันประมาณลูกชิ้น6อันย่าได้6โอเค
Jeg har smagt det. Jeg har smagt det.
อร่อยไหมคะ
Ja.
นี่ของฝาเอามาเราลองกินอันนี้ดูนะอันนี้ชามมันเล็กไปไหมเนี่ยโอ้จริงๆแล้วเรามี
Persille.
Persille. Du det her persille? Det har jeg ikke.
Er det ikke persille? Noget af det?
Åh, jeg så går far tæt på dig. Kig, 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 kig. Sådan, อันนี้คืออะไร
Den er Klap fluer.
Mm.
Klap
Jeg kan ikke hjælpe mig.
fluer med to
Jeg kan ikke hjælpe mig.
ske, bare sådan med tup, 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 tup.
Jeg kan ikke
Mm. Fluer.
Ja, bare sådan her.
hjælpe mig.
ลองชิมดิ
Jeg kan ikke hjælpe.
Så fanger man den ind i.
แซ่บแล้วของแม่แซ่บแล้ว
Har du plads?
Og se, mor, jeg bruger den her hånd. Se, det kan godt.
Og så prøver jeg lige med sushi. Eller ligesom sådan her.
ไปพูดได้เดียว
Hey. Hey.
Mhm.
Jeg kan ikke styre mig selv.
ตะเกียบเล็กแม่ก็ไม่มีเนาะพี่น้องมีแต่ตะเกียบใหญ่ๆยาว
Så.
Mhm.
ๆแม่จะไปหาซื้อตะเกียบเล็กให้ลูกไปซื้อที่ไหนเนาะพี่น้อง
Nå.
Jeg kan ikke hjælpe mig.
Hvad for en hånd er du bedre til?
Kan du hjælpe mig?
Den her.
Den er jo også.
Har du det?
Den her.
Jeg tror, du brugte venstre.
Gør jeg ikke mere.
Mm. Mm.
อืม ข้างขวาก็ใช้ได้แบบนี้
Nu må tage lidt mere snor.
ย่าใช้ข้างขวานี่เหรอ
Klipper du det i stykker?
ง่ายหน่อย
Så.
มันเป็นตะเกียบมันกินยากนะ สู้วะลุกขึ้นเลย
Kom her, papa.
เอากินแล้วกินเลยครับ แล้วตะเกียบก็เป็น กิน เก่งจังเลยลูก ของหวาน ของโปรดใช่ไหมคะชอบมาก
ชอบ
ชอบมาก
Mm.
แตงโม แตงโมหวานดีพี่น้อง ส่วนฟ้านอนหลับแล้วไม่ไหวง่วงนอนพรุ่งนี้ฟ้าก็กินแตงโมแล้วกันเนาะ
Jeg kunne ikke lide vandmelon, da jeg var barn.
ฮะ หืม
Da jeg var barn.
Du kan ikke lide vandmelon. ทำไมอ่ะพอ
Fordi det ikke var sødt, hva'?
หืม
Det var vel ikke sødt nok?
Er det for søde?
Nej, det var ikke sødt nok.
Nå.
Mm. Hvad?